สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาวุโสทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กลุ่มผู้นำนักรบกองทัพธรรมยุคขาว บริหารงานโดยทิพวรรณเจียงซือนะคะ ยินดีต้อนรับอาวุโสทุกท่านสู่การเรียนรู้นะคะ ในห้องของผู้นำนักรบกองทัพธรรมยุคขาวนะคะ วันนี้นะคะ ผู้น้อย มาตามคำ เรียกร้องและมาตามคำสัญญานะคะ ที่อยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ มี อาวุโสท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านอยากจะ เรียนรู้ศึกษาในเรื่องของหัวข้อของปฐมนิเทศธรรมนะคะ ผู้น้อยเชื่อว่าท่านอาจจะเป็นเจียงซือหรือทันจู่นะคะ ท่านอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าผู้น้อย แต่ รู้ไหมคะว่าปัญหาหนึ่งที่ผู้น้อยเจอในพุทธสถานของผู้น้อยเองนะคะ บางท่านก็มาจากการเป็นชาวบ้านไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการบรรยาย อาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะคะ เวลาที่ท่านบรรยายธรรม เพราะฉะนั้นนะคะ การเรียบเรียงเนื้อหานะคะ การ ประมวลนะคะ ในเรื่องของข้อมูล นะคะ บน เนื้อหาทางธรรมต่างๆเนี่ย ท่าน ยังขาดประสบการณ์หรือความรู้ในด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้น้อยจะมาแบ่งปัน จะเอาประสบการณ์และความรู้และก็สิ่งที่เคยบรรยายนะคะ มาแบ่งปันว่าหลักการแก่นของเนื้อหาหัวข้อของปฐมนิเทศธรรมเนี่ย นะคะ เรา จำเป็นจะต้องพูดแก่นตรงไหนบ้างนะคะ เราจะต้องจับเอาแก่นตรงไหนบ้างมาจับในการบรรยายหัวข้อปฐมนิเทศธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้น้อยแบ่งออกมาเป็น 5 แก่นที่เราจะต้องพูดนะคะ ซึ่งผู้น้อยเชื่อว่าหลายท่านอาจจะมีประสบการณ์ในการพูด บางท่านส่วนใหญ่อดีตผู้น้อยก็เป็นค่ะ เราจะบรรยายเรียงตามหนังสือเอกสารมาตลอด แต่พอเวลาเราอ่านแล้วก็บรรยายเรียงตามมาเนี่ย มันอาจจะดูสละสลวยนะคะ แต่ มันก็สามารถที่จะพูดจบภายในระยะเวลาแค่ 3-5 นาทีเท่านั้น นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเรามีความรู้ประสบการณ์มากพอเนี่ย เวลาเราบรรยาย ทุกหัวข้อทุกเนื้อหาเนี่ย เราจะสามารถที่จะ มีตัวอย่างมาประกอบ ให้ญาติธรรมเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผู้น้อยอัดคลิปไว้ในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปทำธุระนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะอาวุโสทุกท่าน แก่นเนื้อหาของหัวข้อปฐมนิเทศธรรมเนี่ย หลักเลยนะคะ เราเปรียบเสมือนกับผู้ที่เป็นใบเบิกทางนะคะ เวลาญาติธรรมเข้ามาสู่พุทธสถานเนี่ย นะคะ อันดับแรกเราจะต้องแสดงความยินดี ออกอาการตื่นเต้นนิดหน่อย เพื่อให้ญาติธรรมรู้สึกว่าเขาคือผู้โชคดี นะคะ แล้วเราก็ต้องกล่าวถึงว่า เอ๊ะ ตกลงว่าพุทธสถานเนี่ย คือสถานที่อะไร อันนี้คือข้อที่1ที่เราจะต้องอธิบายให้เขาเข้าใจก่อน เป็นลำดับขั้นตอน ว่าพุทธสถานคือสถานที่อะไร คือพุทธสถานที่รับวิถีธรรม ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม แค่นี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ นี่คือหัวใจ ถ้าเราจะอธิบายเพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถ้าเวลามีมากพอ นะคะเราจะต้องเอาแก่นมาจับก่อนแล้วเราก็อธิบาย นี่คือข้อที่1ต่อมาข้อที่2คืออธิบายถึงความยากว่าญาติธรรมอ่ะกว่าจะตัดสินใจเข้าสู่พุทธสถานน่ะยากหรือง่ายคะคือถามญาติธรรมผู้ที่มานั่นแหละค่ะ ถามเขาค่ะให้เขาได้คิดว่า กว่าจะมาเนี่ยค่ะเคยมีคนชวนท่านว่ายังไงบ้างและ กว่าที่ท่านจะมาได้เนี่ยเขามาชวนท่านกี่ครั้ง นะคะเราต้องอธิบายถึงความยากง่ายบางครั้งท่านก็ติดงานติดธุระใช่ไหมคะท่านก็ไม่มีโอกาสได้มาแต่ทำไมวันนี้ท่านถึงตัดสินใจมา เป็นการถามย้อนให้กับญาติธรรมได้คิดค่ะว่ากว่าที่ท่านจะได้มาได้นั้น ท่านก็มีภาระเยอะมากแต่ทำไมวันนี้ท่านถึงตัดสินใจมา และก็ทิ้งทวนให้กับเขา ได้คิดนะคะต่อมานะคะข้อที่3แก่นข้อที่3คือ แก่นข้อที่3นะอธิบายถึงความยากของผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ ในอดีตกว่าจะได้รับรู้ธรรมะนี้ แต่เรายังไม่ได้คุยถึงว่าธรรมะนี้คืออะไรนะเราจะต้องอธิบายถึงผู้ปฏิบัติบำเพ็ญในอดีต ให้ญาติธรรมใหม่เข้าใจว่ารู้ไหมคะ ว่าผู้บำเพ็ญในอดีตน่ะ จะต้องปฏิบัติบำเพ็ญสั่งสมบุญกุศลมากถึงเท่าไหร่คะ 3,000 บุญ800 กุศล กว่าจะได้รับรู้ธรรมะ ที่ทุกท่านในวันนี้จะได้รับ นะคะก็อย่างเช่นที่เดินรองเท้าเหล็กสึกกรอนนะคะแล้วก็เอาประโยคนะคะเอาคำกลอนเอากวีต่างๆนะคะที่เราได้ศึกษานะคะเอามาพูดเอามากล่าวเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นเดินรองเท้าเหล็กสึกกร่อน ก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรผู้น้อยก็ลืมแล้วนะเนี่ย คือต้องพูดประโยคที่มันสามารถทำให้เขาเข้าใจง่ายอย่างเช่น เรียนรู้หมื่นคัมภีร์ศาสตร์ไม่อาจเทียบพระวิสุทธิอาจารย์ ประธานจุดนะประโยคต่างๆเนี่ยที่มันเป็น เรื่องราวที่ทำให้เขาได้คิดนะ เราก็หยิบยกเข้ามาพูด นะคะ แล้วก็ อธิบาย ว่า ผู้ที่ จะมาถ่ายทอด ผู้ที่จะมาถ่ายทอดธรรมะนี้น่ะ อันนี้คือในข้อที่3นะคือใคร คือใคร คือใครด้วยนะคะก็คือพระวิสุทธิอาจารย์น่ะ คือใครอยู่ในเนื้อหาของข้อที่3นะว่าผู้ที่จะเป็น มาถ่ายทอดวิถีธรรมให้กับท่านน่ะคือใคร ท่านมีหน้าที่อะไรและภาระหน้าที่อะไร แล้วตัวแทนของท่านคือใครคือเตียนสวนซือเราก็อธิบายในความเป็นจริงนะคะ เสร็จแล้ว เราก็อธิบายข้อที่4ลำดับที่4คืออธิบายคือถึงการรับรู้ประตูปัญญาเนี่ยการที่จะมารับรู้ธรรมะเนี่ย นะคะ ว่าถ้า เป็นคนทั่วไปโดยที่ไม่ได้มารับวิถีธรรมน่ะ เขาก็จะหลงเวียนว่ายในชีววิถี6และภูมิวิถี6ตามวิบากกรรมที่ได้สั่งสมมานะคะ ที่ได้สร้างขึ้น แล้วเราก็มีรูปนะถ้าผู้สารที่ไหนที่เรามีเอกสารนะรูปภาพของชีววิถี6หรือ6ช่องทางของการเวียนว่ายนะ เราก็เอามาอธิบาย ว่าถ้าเราไม่ได้รับวิถีธรรมเนี่ย เราจะต้องออกทางประตูทั้ง6ออกทางหน้าต่างทั้ง6เนี่ยเราก็จะทำให้เรานั้นเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าวันนี้เรามารับรู้ประตูปัญญาเราจะไม่ออกทั้ง6ช่องทางแล้วเราจะออกช่องทางที่7เป็นช่องทางที่พระพุทธอริยเจ้าในอดีตมากมายนั้นเสาะแสวงหาและได้ค้นพบ นะคะแล้วเราก็อธิบายไปเราต้องดูเวลาด้วยนะคะและดูตามสถานการณ์ด้วยนะคะ เก็บข้อมูลให้เยอะค่ะผู้ที่จะบรรยายหัวข้อปฐมนิเทศเนี่ยจะต้องบริหารเวลาและข้อมูลจะต้องแน่นจริงๆนะต้องมูลต้องแน่นจริงๆแล้วต่อมาข้อที่5นี่ก็เป็นแก่นเหมือนกันที่หลายท่านพลาด ทำให้ญาติธรรมที่รับวิถีธรรมกลับไปแล้วยังเกิดข้อสงสัยในใจแต่เขาอาจจะไม่พูดในเรื่องของเงินสร้างบุญ เขาต้องคิดว่าเอ๊ะเงินสร้างบุญเนี่ย เขาเอาไปทำอะไรกันเอาไปแบ่งกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายถึงเรื่องของเงินสร้างบุญว่าเงินสร้างบุญเนี่ย แบ่งเป็น3ส่วน นะคะ1สร้างให้กับตัวเองเป็นมรรคผล ในวันข้างหน้า นะคะ ข้อที่2ชดใช้หนี้สินเวรกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรข้อที่3ให้กับบรรพบุรุษ เราต้องอธิบายถึงเรื่องของเงินสร้างบุญนี้แล้วบอกว่าเงินสร้างบุญเนี้ย เรานะคะจะเอาไปพิมพ์หนังสือธรรมะ เพื่อแจกจ่าย ให้กับ ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญอย่างเช่นหนังสือไตรรัตน์ นะคะ บอกได้เลยว่า เงินสร้างบุญนี้ทุกคนนะคะไม่มีโอกาสได้เอาไปใช้ นะแล้วก็ต้องอธิบายว่าผู้ที่เขามาช่วยงานทางธรรมเนี่ยทุกคนไม่ได้มีรายได้หรือมีผลประโยชน์อะไรเลยกับท่านนะเราจะต้องอธิบายให้เขาเกิดความ เข้าใจ อยากจะรับวิถีธรรมทันที อันนี้มันสำคัญมากนะคะเราการที่จะพูดให้บิ้วอารมณ์ให้กับญาติธรรมใหม่ที่เขากำลังรอจะรับวิถีธรรมเนี่ย ให้เขานั้นนะคะเอาจิตศรัทธาออกมา เพื่อกราบขอรับวิถีธรรมให้เขาเห็นคุณค่าให้ได้ สำคัญมากนะคะผู้ที่ได้รับหัวข้อและเป็นผู้ที่ บรรยายปฐมนิเทศธรรมเนี่ยจะต้องเป็นนักธรรมอาวุโส ที่ค่อนข้างมีประสบการณ์เยอะพอสมควร นะคะ แล้วก็ต้องเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้มากนะคะ เพราะ สมมุติว่ามันจะมีญาติธรรมบางท่านที่เขา มีข้อข้องใจเยอะ เขาถามคำถามมา ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราตอบไปเรื่อยเปื่อย แล้ว ตอบไม่ได้ ทำให้เขา ไม่อยากรับวิถีธรรมทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากวันนี้ถ้าเรา ยังไม่มีข้อมูลมากพอ หรือประสบการณ์ไม่มากพอเนี่ย เวลาเราไปพูดทางธรรมเนี่ยปุ๊บ ความน่าเชื่อถือไม่มี สำคัญมากนะคะ ประสบการณ์นะคะ แล้วก็การลงพื้นที่การทำงานฟ้าเนี่ย ถ้าเราสั่งสมประสบการณ์เยอะ เราก็จะมีข้อมูลเยอะ นะคะ นี่แหละค่ะคือเรื่องราวที่คุณน้อยอยากจะแบ่งปัน ถ้าโสคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์หรืออยากจะชี้แนะเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาไปใช้ดูเอานะคะ เอาแก่นของเนื้อหาเนี่ย ไปเรียบเรียงดู และไปเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปขยาย นะคะเอาไปขยาย ข้อมูลดูนะคะ ให้ มัน smooth กัน ให้มันราบเรียบ นะคะ แล้วเราจะ ทำให้ญาติธรรมเกิดความเข้าใจง่ายเป็นลำดับขั้นตอน ก็ประมาณนี้นะคะ หากวันนี้นะคะผู้น้อยร่วมศึกษานะคะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดเป็นบุญกุศลขึ้นนะคะ ก็ อยากจะ อุทิศบุญกุศลนี้นะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษ แล้วก็ลูกหลานทุกคนในครอบครัว แล้วก็ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ให้มีความก้าวหน้าบนเส้นทางธรรมไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ